อย่าเพิ่งลงรูปนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งรีบลงนะครับขอให้ใกล้ๆออกอากาศก่อนนะฮะ
เทปนี้จะออนเดือนเมษานะคะอย่าเพิ่งลงรูปนะคะ ลงรูปถ้าลงรูปเราจะปรับที่ลิฟต์นะคะ
เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีแต่อย่าเพิ่งรีบลง จ้ะ ประมาณเมษาประมาณ
เปลี่ยนเสร็จแล้วบอกนะคะ เปลี่ยนชุดค่ะ ออกสักครู่นะคะ
กินอ่ะ
ถ้าปิดขนาดนี้เราจะปิดตามไปเลย
เวลาเป็นหมอจะไม่ใส่เหรอ
อะไรนะฮะ
เวลาตรวจโรคไม่ใส่เหรอคะ
ไม่ค่อยใส่ครับ
เฮ้ย
ก็ใส่เฉพาะบางคนมันต้องดูออกว่าใครที่สามารถติดต่อทางอากาศได้หรือไม่นะครับต้องวิเคราะห์ก่อนนะฮะ นี่ใส่ทั้งวันนี้ก็แบบ ผมนี่ก็ไม่ได้กลัวหมดอากาศหรอกเหม็นปากตัวเอง
คราวที่แล้ว
เดี๋ยว ลืมอ่านเลยพี่
คราวที่แล้วเจอลิสที่ต่างจังหวัดเราก็ไม่สบายกันใช่ไหมคะทีมงานตอนไปหาเดอะสตาร์11อ่ะแล้วบอกว่าเนี่ยเจ็บคอมากเลยลิสตรวจให้หน่อยตอบว่าอะไรป่ะเดี๋ยวหายเองพี่ ไม่แม้กระทั่งจะแบบว่าให้ยาหรืออะไร
ไม่คือการเจ็บคอส่วนใหญ่นะครับเชื้อโรคที่เกิดขึ้นมักจะเกิดเชื้อไวรัสนะฮะแต่ถ้าเรากินยาเราต้านเชื้อแบคทีเรีย
จำซิลวี่ไม่ได้ก่อนไหม
อืม
ขอบคุณมากค่ะ ถ่ายรูปลูก นี่เสร็จแต่เรายังไม่ให้ลิศไปนะลิศต้องอยู่กับเราอีกหนึ่งเทป คนดูค่ะ ที่มีถ่ายเทปอีกกระจิ๊ดนึงอ่ะมันจะเป็นเทปแบบว่าโยนเข้าโยนเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ไหมอ่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะน่ารักที่สุดเลย
ต้องไปแก้ผ้านะคะ ใครอยากได้คลิปมาหยอดตังค์ตรงนี้นะคะ